หนังสือรวยได้ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ โดยบัณฑิต อึ้งรังษี ทักษะอย่างหนึ่งที่ผมต้องการพัฒนาระหว่างการเรียนรู้ที่จะเป็นผู้นำคนหนึ่งของ คอนดักเตอร์ ก็คือ การเลือกคนที่ถูกกับงาน บางครั้งผมก็ตัดสินใจผิดบ้าง ทุกครั้งก็ได้บทเรียนมา การเลือกคนให้ถูกกับงานจะทุ่นแรงให้คุณได้เยอะมาก คุณจะมีเวลาเหลือไปโฟกัสเรื่องสำคัญที่คุ้มกับเวลาคุณมากกว่า เป็นเทคนิคหนึ่งในการบริหารเวลา และเป็นการทวีผลพลันของคุณเอง
สำหรับใครที่อยากเปลี่ยนชีวิตไปด้วยกันนะครับผม ผมได้มีคอร์สใหม่ล่าสุดชื่อว่า ต้นทุนต่ำสั่งให้รวยนะครับ ใครอยากเปลี่ยนชีวิตไปด้วยกัน มาได้เลยครับผม ให้ไปที่เพจผมทั้งหมดเลยนะ ให้คุณไปที่หน้าเพจผมได้เลย ก็คือสะกดอย่างนี้ครับผม สนใจไปที่หน้าเพจผมได้เลยนะครับก็คือไปที่เพจครูแจ็คกี้นักจิตวิทยานะครับ สะกดครูแจ็คกี้ภาษาอังกฤษนะครับผม ก็สะกด JACKIE นะครับแล้วก็บอกทีมงานผมว่าอยากได้ราคาพิเศษเดี๋ยวทีมงานผมจะจัดการให้นะครับผม ก็ใครอยากเป็นชีวิตบริการก็ ที่ดีที่เจ๋งมากๆครับผม ถ้าสนใจก็ติดตามงานผมได้นะครับ เพราะเป็นนักปราชญ์ศาสดาทุกคน เขาสอนเรื่องนี้กันหมดมันเป็นวิทยาศาสตร์มันเป็นหลักจิตวิทยาที่เจ๋งมากๆที่ผมทำกับตัวผมรู้สึกว่าผมอินกับมันมากผมมีความสุขกับมันมากแล้วผม enjoy แบบประสบความสำเร็จแบบง่ายมากนะ ใครสนใจแล้วก็โอนเงินได้เลยนะครับ ให้คุณโอนเงินที่เบอร์บัญชีนี้เท่านั้นนะครับผม บัญชีที่ขึ้นหน้าจอให้ตอนนี้นะครับหรือว่าใครไม่ทันก็ไปที่หน้าเพจของผมนะหรือจะไปที่ ไลน์ผมก็ได้นะครับก็สะกดเหมือนกันนะครับผม แจ็คกี้นะครับผมสะกด JACKIE นะครับผม ถ้าสนใจก็ไปที่เบอร์บัญชีนะครับจากราคาเต็มนะครับปกติ 9,900 นะครับทุกคนตอนนี้ผมให้ราคาพิเศษ เอาเป็นราคายังดีอยู่นะครับ ให้ราคาที่ 3,900 นะครับ ราคาที่ดีและแจ๋วมากนะครับจะให้แค่10 คนแรกเท่านั้นนะครับผมที่อยากเป็นชีวิตไปด้วยกันนะครับผมคุณแจ็คกี้นะครับผม ก็เป็นความรู้เนื้อหาสดใหม่แน่นอนนะครับ ที่ผมได้เรียนได้ศึกษาได้ทำและประสบความสำเร็จได้จริงนะครับทุกคนอยากให้ทุกคนได้ติดตาม ได้ความรู้เจ๋งๆกันไปนะครับผม จะเป็นมินิคอร์สเสียงนะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่เจอผมได้นะครับผมจะกี้นักจิตวิทยาแล้วเจอกันนะครับขอบคุณนะครับผมเจอกันครับ